วันนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนเตรียมหนังสือ เอ่อเรียนนะคะ วิชาศิลปะขึ้นมา มันจะเป็นเล่มสีเขียวนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ mark ไว้นะคะ mark ไว้คุณครูพูดถึงตรงไหน ตรงไหนออกข้อสอบ นักเรียนก็ mark ไว้ วงกลมไว้ก็ได้ กากบาทไว้ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสืออ่านเรียนเนาะ อ่ะ เล่มนี้ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะ อันนี้เอาไว้ให้นักเรียนสำหรับอ่านนะคะ โอเค อ่ะ เตรียมขึ้นมาแล้วเนาะ เล่มสีเขียว แล้วก็เปิดไปหน้าที่ สองเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่สองเลยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
วันนี้ใช้เล่มไหนเหรอคะ
อ่ะ วันนี้ไม่ได้ใช้แบบฝึกหัดครับ วันนี้ใช้เป็นหนังหนังสือเรียนครับผม วันนี้ใช้เป็นหนังสือเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนความรู้ แล้วก็บอกแนวข้อสอบตรงไหนจะเน้นให้นักเรียนไปอ่านนะคะ นักเรียนเอาเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อเตรียมที่จะมาร์กอ่ะ โอ้โห มีสุข เป็นนักรบเหรอลูก วันนี้เป็นนักรบเหรอคะ อ่ะ โอเค เอาเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เล่มนี้นะ สีเขียวๆเนี่ยลูก โอเค แล้วเปิดไปที่หน้าสองค่ะ คุณครูจะเริ่มเลยนะ โอเค อ่ะ โอเค ทุกคนตั้งใจฟังันะครับ
คุณครูคร บ
ครับ
คุณครูผมทำเป็นโครงสร้างอยู่เนี่ย ที่คุณครูบอก ที่คุณครูบอกว่าไม่ต้องทำตั้งแต่อาทิตย์ก่อนอะ
ใช่ครับ อ๋อสตัน
แต่ผมทำเป็นโครงสร้าง
อ๋อเหรอ โอ้ โอเคครับสตัน
อันนี้ผมทำหัวอยู่นี่ครับคุณครู
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ เอาไว้ทำอ่า ช่วงปิดเทอมหรือเวลาว่างก็ได้ครับเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะมา ทบทวนความรู้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับข้อสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ก็มีแค่ ยี่สิบ ข้อนะคะ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบ เพราะว่าข้อสอบแต่ละข้อไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนเรียนมาหมดแล้ว เรียนมาหมดแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำข้อสอบได้นะคะ ขอฟันธงเลยว่าไม่ยากจริงๆ เป็นสิ่งที่เราเรียนกันมาทุกๆสัปดาห์ที่เราเรียนออนไลน์เลยนะคะ ไม่ได้ออกอะไรนอกเหนือจากนั้น แต่ว่าส่วนนักเรียนจะจำได้หรือจำไม่ได้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เนาะ มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ อ่า โอเค สำหรับแนวข้อสอบนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ก็จะออกเรื่องเส้น ออกเรื่องสี แล้วก็ออกเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเราเรียนกันไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาทบทวนนิดนึง อ่า โอเค อันนี้สำคัญมากนะคะ ศิลปะ อันนี้ทบทวนนะคะ ศิลปะคืออะไร ศิลปะก็คือ
คุณครูคะสวัสดี
สวัสดีครับมาทันพอดีนะคะ เกือบไม่ทันนะคะ เกือบไม่ทันคุณครูกำลังจะติวนะคะกำลังจะทบทวนความรู้ให้ แล้วก็บอกแนวข้อสอบนะคะ อ่าโอเค ศิลปะนะคะก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกนะคะของคนที่กำลังวาดหรือคนที่กำลังทำศิลปะนั่นแหละนะคะอ่ะ มันประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งคือความสวยงาม สองคือศิลปะต้องมีจุดหมายนะคะต้องมีจุดหมายพูดง่ายๆต้องมีหัวข้ออ่ะเราอยากจะวาดอะไรเราต้องคิดไว้ก่อนนะคะต้องมีจุดหมาย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะสรุปแล้วศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์ อ่าเป็นคนสร้างขึ้น นะคะสร้างขึ้นจากอารมณ์จากความคิดจากความรู้สึกของมนุษย์เองนะคะ อ่ะ คนที่มาทีหลังเดี๋ยวฟังฟังไปเลยนะลูก อ่ะทีนี้ เรื่องที่จะออกข้อสอบเรื่องของเส้นนะคะทบทวนเรื่องเส้นนิดนึงหนูดูที่หน้าที่สองนะคะ เส้นหมายถึงการเคลื่อนที่ของจุด ที่เรียงต่อกันนะคะเส้นแบ่งออกเป็น สองชนิดนะคะจำได้เนาะ อ่าจำได้เนาะ
คนตรง
เส้นแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือ
คนเบี้ยวคนตรงครับ
เส้นตรง ครับกับเส้นโค้งนะคะทีนี้คุณครูจะไปช้าๆนะคะ เส้นตรงมันก็จะมีหลายลักษณะนะคะเช่นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ อ่ะ ต่อไป เส้นโค้งก็เหมือนกันเส้นโค้งก็มีหลายลักษณะ อย่างเช่น เส้นโค้งแบบสายรุ้งนะคะหรือสะพานโค้ง เส้นโค้งแบบก้นหอย เส้นโค้งแบบคลื่นนะคะแบบคลื่น อย่างนี้นะคะอ่ะจำให้ดีนะจำให้ดี ต่อไป เรื่องที่จะออกข้อสอบก็คือ เรื่องของสีนะคะ สีหมายถึง ลักษณะความเข้มของแสงที่มันมา ส่องกระทบ ที่ตาของเราให้เรามองเป็นสีต่างๆอ่ามองเห็นเป็นสีต่างๆส่วนขวามือสามสีนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย สามสีนี้คุณที่คุณครูยกมาให้ดู
แดงน้ำเงิน สีเหลืองค่ะแดงน้ำเงิน
สีแดงค่ะ
อ่า ใช่ค่ะสีแดงสีน้ำเงิน
เหลืองค่ะ แดง
สีเหลืองเขาเรียกว่าอะไรคะ
แม่สีครับ
ถูกต้องครับ แม่สีนะคะอ่าแม่สีในงานศิลปะมีสามสีก็คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง เรียกง่ายๆคือแม่สีนั่นเอง เอาไว้ใช้ผสมสีให้ออกมาเป็นสีต่างๆนะคะ อ่ะโอเค สี นะคะ มีทั้งหมด สามลักษณะด้วยกัน อันนี้หวังว่านักเรียนจะไม่ลืมนะคะ หวังว่านักเรียนจะไม่ลืมเพราะว่าคุณครูออกข้อสอบ ก็จะออกประมาณว่ามีรูปมาให้นะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นรูปนะคะ มีรูปมาให้แล้วให้นักเรียนทายว่ารูปที่คุณครูนำมาให้เนี่ยมันคือสีอะไร นะคะอ่ะ คุณครูไม่บอกว่ามันเป็นรูปอะไร แต่นักเรียนต้องไปศึกษานะคะ ไปอ่านมาแล้วก็ ไปดูมาเยอะๆนะคะ เรื่องของสีอยู่ที่หน้าที่เท่าไหร่คะ เรื่องของสี อ่ะอยู่ที่หน้าสิบ สิบเอ็ด และสิบสอง สิบสามอ่ะใช่หมดเลย โอเค ให้นักเรียนเข้าใจดีกว่า นักเรียนตอบได้เลย ถ้านักเรียนเข้าใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะหนึ่ง ก็คือสีในธรรมชาติ สีในธรรมชาติก็คือสีที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น สีของดอกอัญชัน สีของดอกกระเจี๊ยบ
และ
สีของขมิ้น
สีของ ปลาครับ
อ่า สีของ อะไรอีกคะ มีอีกไหมขมิ้น ดอกกุหลาบเป็นสีแดงไหมลูก
ของปลา ครับ
อะไรนะครับ
สีของปลา
สีของปลาอ่ะสีของธรรมชาตินั่นแหละเนาะ สีของธรรมชาติ ต่อไปสองสีในสิ่งแวดล้อมนะคะ สีในสิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างเช่น บอลลูน สีของเก้าอี้
สีเขียวครับ
สีของโต๊ะ
ผ้าม่านครับ สีของสมุดค่ะ
สีของผ้าม่าน อ่าสีของสมุด
เขียวก่อนดอกอัญชันครับ
สีของบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน่ะเห็นไหมหนูกำลังสับสน เดี๋ยวหนูจะตอบไม่ได้ สีของดอกอัญชันเป็นสีของอะไรคะ เป็นสีอะไรคะ สีของดอก อ่า
ธรรมชาติค่ะ
สีของดอกอัญชันเป็นสีในธรรมชาตินะคะ อย่าสับสนลูก อย่าสับสน ต่อไป อ่า ลักษณะที่สามคือ
เลยมาให้
อ่าอย่าสับสนลูก
เดียว
อย่าสับสน เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำข้อสอบผิดนะคะ อ่า
แค่จับเดียว
ลักษณะที่สามคือสีในงานศิลปะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะ สีในงานศิลปะ เช่น
สีโปสเตอร์ สีเทียน
สีโปสเตอร์อ่ะสีเทียนอ่ะสีน้ำ
เทียนไม้ค่ะ
สีไม้อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะ ให้แยกให้ออกสามอย่างนี้นะคะ ขอให้นักเรียนแยกให้ออก
จำได้เพราะว่าคุณครูสอนไปแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะคุณครูสอนไปแล้ว อันนี้คือมาทบทวนให้นะ เพราะว่านักเรียนอ่าอาจจะทำข้อสอบผิดสมมติคุณครูสมมตินะสมมติ สมมติคุณครูเอาลูกบอลลูนมา แล้วทีเนี้ยคุณครูให้นักเรียนตอบกอไก่สีในธรรมชาติ ขอไข่สีในสิ่งแวดล้อม คอควายสีในงานศิลปะเงี้ยก็ให้นักเรียนตอบให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นรูปบอลลูนตอบสีในธรรมชาติ ผิดเลยนะคะ ผิดเลยนะอ่ะฉะนั้นให้นักเรียนไปดูมาดๆ
ไม่ได้ ตามี ตามธรรมชาติ
อ่า ค่ะ ให้นักเรียนไปดูมาดีๆ แยกให้ออกว่าอะไรคือสีในธรรมชาติบ้าง อะไรคือสีในสิ่งแวดล้อม อะไรคือสีในงานศิลปะนะคะ เราเรียนมาแล้วให้นักเรียนเข้าใจ นักเรียนเข้าใจก็จะตอบได้นะคะ ต่อไปอ่ะทบทวนเรื่องรูปร่างรูปทรง อันนี้นักเรียนหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากนะคะในเรื่องของรูปร่างรูปทรง คุณครูจะออกข้อสอบโดยการมีรูปภาพนะคะ คุณครูอาจจะเอารูปร่างมาให้ แล้วก็ให้นักเรียนตอบว่า อันเนี้ยเป็นรูปร่างของอะไร หรือคุณครูอาจจะเอารูปทรงมาให้ แล้วก็ให้นักเรียนตอบว่ามันคือรูปทรงของอะไรประมาณนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นความหมายนะคะ ความหมายจะยาก ทีนี้รูปร่างกับรูปทรงมันแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ รูปร่างมันจะมีแค่เส้นขอบนอกบางๆเท่านั้น แต่ว่ารูปทรงมันจะเป็นรูปแบบว่าสามมิติ คือเห็นได้รอบด้านเลยนะคะ เห็นเป็นความตื้น ความลึก ความหนา ความบางนะคะ ถ้าถ้านึกถึงรูปทรงให้นึกถึงพวกเลขาคณิตหนูจะนึกออก ถ้าหนูเอ่อคิดไม่ออกให้นึกถึงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่มันเป็นรูปเลขาคณิตนะคะ รูปทรงนะ รูปร่างก็คือเส้นขอบนอกของสิ่งของต่างๆเนาะโอเค ในเรื่องนี้ไม่ยากนะคะ ออกข้อสอบเรื่องนี้ไม่ยากบอกแล้ว คุณครูแค่จะเอาภาพมาให้ดูแล้วให้นักเรียนทายว่ามันคือรูปร่างหรือรูปทรงของอะไร
ครูวันนี้ผมจะทำเป็นก้อนหิน
อืมโอเคครับ โอเคครับสตาร์ทได้ลูกได้ อ่าทีนี้จบไปแล้วสำหรับเรื่องที่จะออกข้อสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอ่าเรื่องที่จะออกข้อสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คือหนึ่ง การวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวออกข้อสอบนะคะ แล้วก็ภาพปะติดจากกระดาษก็ออกข้อสอบ งานสามมิติอ่างานศิลปะสามมิติก็ออกข้อสอบ และเรื่องสุดท้ายที่เรายังไม่ได้เรียนเลย ยังไม่มีใครได้เรียนนะคะ ก็คืองานโครงสร้างเคลื่อนไหว มีออกข้อสอบนะคะ เราจะเรียนวันนี้แหละนะคะ จะเก็บคุณครูจะเก็บตกให้หมดวันนี้นะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะสอบแล้วอ่ะการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ คุณครูไม่ได้ถามว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ การวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวบทที่สองนะหนูเปิดไปเลยหน้าที่ หน้าที่ยี่สิบสามค่ะ หน้าที่ยี่สิบสาม การวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวก็คือ การวาดภาพที่มาจากเรื่องจริง เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะอ่าอย่างเช่นประเพณีนะคะ ที่คุณครูเคยสอนไปประเพณีอะไรนะเอ่ออะไรนะสงกรานต์นะคะ ประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นจริงๆ ภาพทิวทัศน์ ภาพคนในครอบครัว ภาพภาพเพื่อนบ้าน ภาพสัตว์เลี้ยงเป็นต้นนะคะอ่ะสำหรับเรื่องนี้คุณครูจะออกข้อสอบแบบนี้นะคะ คุณครูจะมีเอ่อเหมือนเหมือนช้อยมาให้ แล้วก็มีโจทย์ว่าอ่ะข้อใดหมายถึงการการพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวอ่ะนักเรียนจะต้องตีโจทย์ให้แตกโอเค ตีโจทย์ให้แตกอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าการถ่ายทอดเรื่องราวของครอบครัว แล้วคุณครูคุณครูก็จะมีช้อยกขคอ่าอะไรที่ให้นักเรียนอ่านไปก่อน อ่านช้อยก่อน แล้วให้นักเรียนตีความให้แตกว่าอะไรที่เป็นเรื่องราวของครอบครัวตามที่โจทย์เขาต้องการ หรืออะไรที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนบ้านอ่าอันนี้ต้องอาศัยการอ่านช้อยนะคะพูดง่ายๆคือให้นักเรียนอ่านเรื่องแล้วก็ตีความให้แตกอันนี้นะคะ ต่อไปอันนี้ไม่ยากนะคะไม่ยากต่อไปภาพปะติดจากกระดาษนะคะ ก็คือการนำเอาสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษอะไรคะนี่อะไรอีกกระดุม ใบไม้เอ่อเมล็ดทานตะวันใช่ไหมเมล็ดแตงโมหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะคะ มาปะติดใส่กระดาษเนาะอันนี้คือการสร้างสรรค์ผลงานการปะติดนะคะ ไม่ใช่ปะติดแค่กระดาษ อาจจะเป็นเศษพงเศษผ้า กิ่งไม้ดอกไม้มาติดได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการปะติดนักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ คุณครูบอกนะ คุณครูจะออกข้อสอบ วัสดุในการใช้ปะติดนะคะ ให้นักเรียนไปดูมาว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนไปดูมาเลยว่า คือเราทำไปแล้วนักเรียนจำได้แน่ๆว่ามันมีอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ในการปะติดเราทำแล้วมันมีอะไรบ้าง ที่สำคัญมีกาว มีกรรไกร มีกระดาษ มีอะไร มีคัตเตอร์ มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ให้นักเรียนไปดูมา อ่ะ นักเรียนทำแล้วนักเรียนจำได้อยู่หรอลูก ง่ายๆไม่ยากนะคะ ไม่ยาก วัสดุในการปะติด อ่ะคุณครูก็อาจจะถามประมาณว่า ข้อใด อ่า ไม่ใช่วัสดุในการปะติด อ่า ไม่ใช่อะไรเงี้ย นักเรียนก็อ่านดูช้อยนะคะว่าคุณครูบอกเยอะเกิน อ่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ อ่า งานสามมิตินะคะ ให้นักเรียนจำความหมายให้ดี อันเนี้ย อ่ะหนูเปิดไปหน้าที่ยี่สิบเจ็ด หน้าที่ยี่สิบเจ็ด นักเรียน mark ไว้ตรงนี้เลย ออกข้อสอบค่ะ mark ไว้เลยหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ งานศิลปะสามมิติหมายถึงอะไรนะคะ งานศิลปะสามมิติหมายถึงผลงานศิลปะที่สามารถมองเห็นได้รอบด้าน มองเห็นได้รอบด้าน คุณครูบอกแล้วสามมิติคือมองเห็นได้ทั้งความตื้น ความลึก ความหนา ความบาง คือมองเห็นได้รอบด้านเป็นสามมิติออกมานะคะ ไม่ใช่แค่การวาดบนกำแพง
คุณครูครับหน้าที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ตรงข้างล่างครับ วงกลมไว้เลยออกข้อสอบครับ งานศิลปะสามมิติออกข้อสอบครับ ก็ออกข้อสอบทุกข้อเลยลูก แต่ว่าจะออกในลักษณะไหนหนูก็ต้องฟังคุณครูเอาเนาะ อ่ะโอเค งานศิลปะสามมิติเห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่การวาดภาพบนกำแพง บนเพดานหรือบนพื้น แต่เป็นทุกอย่างเลยที่สร้างเป็นศิลปะแล้วนูนออกมาให้เห็นรอบด้าน เช่นการพับกระดาษเป็นตัวต่างๆ การขยำกระดาษแล้วก็ติดแปะนะคะ ใช่หมดเลย เนี่ยการทำแบบเนี้ย การขยำกระดาษแล้วก็ติดแปะเป็นรูปตัวต่างๆ ก็เป็นงานศิลปะ สาม ดี เหมือนกันนะคะ สามมิติหรือ สาม ดี นั่นเอง โอเค ต่อไป สุดท้ายนะคะ เรื่องที่จะออกข้อสอบ อันนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนยังไม่ได้เรียนนะคะ นั่นก็คือ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายที่ออกข้อสอบอ่ะงานโครงสร้างเคลื่อนไหวคือ งานประติมากรรมที่มีโครงสร้างบอบบางนะคะ บอบบางพูดง่ายๆก็คือมันขาดได้นะคะ ขาดได้ง่าย เพราะว่างานชิ้นนี้ใช้ลวดเส้นเล็กๆนะคะ ใช้ลวดเส้นเล็กๆ แล้วก็ใช้เชือกเพื่อมายึดติด เพื่อมายึดติด สามารถแขวนได้ แล้วมันโดนลมปุ๊บ มันก็จะเอ่อ สะบัดเคลื่อนไหวได้นะคะอ่ะคำว่าประติมากรรมคืออะไร ก็คือผลงานศิลปะ รูปทรงสามมิตินั่นเอง สรุปง่ายๆนะคะ งานโครงสร้างเคลื่อนไหว คืองานศิลปะสามมิติ ที่มีความบอบบาง และเชื่อมต่อด้วยลวดแล้วก็เชือกเส้นเล็กๆนะคะ ถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกอ่านักเรียนมาดูภาพเลย นี่นะคะ มีออกข้อสอบนะคะ อันนี้คือตัวอย่างงานโครงสร้างเคลื่อนไหว บอกแล้วว่ามันมีความบอบบางนะคะ ความบอบบางก็คือขาดได้ง่ายนะคะอ่ะแต่ว่ามันจะมีอันนึงที่มนุษย์ไม่ได้ทำเองนะคะ ใช้เครื่องจักรทำเนาะ อันนี้เราสามารถทำเองได้นะคะ เป็นโมบายรูปนกนะคะทำเสร็จแล้วห้อยบนเพดานเลยสวยๆเลยนะคะทำจากอะไรทำจากกระดาษสี แล้วก็ร้อยเชือกอ่าแล้วก็มีไม้ ไม้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แค่นี้เลยนะคะทำง่ายๆนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวที่ใช้เปลือกหอยทำนะคะ ใช้เปลือกหอยทำทั้งหมด โดยมีเชือกมาร้อยนะคะ ร้อยเชือก อันนี้เราสามารถซื้อได้แถวบ้านไหมลูก มีไหมคะ
แถวบ้านหนูไม่มีขายค่ะ
ไม่ม
เพื่อนข้างีบ้านผมมีครับเพื่อนข้างบ้านผม
บ้านผมมีครับ
อ่ะ
แต่ว่าส่วนมากหนูจะเห็นอยู่ที่ทะเลค่ะ
ถ้า
เพราะว่าทะเลมันมีเปลือกหอยเยอะ
ถูกถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นอันนี้นะคะเป็นอะไรที่หาไม่ยากหรอก แต่ว่าต้องไปที่ที่มีทะเล เขาจะขายถูกนะคะ แถวบ้านเราอาจจะขายแพงเพราะว่ารับมานะคะ
คุณครูครับ บ้านผมก็มีครับ
อ๋อครับอ่ะถ้าซื้ออยู่ถิ่นของเขาเลยนะคะ ที่ที่เขาขายประจำอยู่ทะเลอย่างเงี้ยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยสิบบาทยี่สิบบาทนะคะ ไม่แพง แต่ถ้าเขารับมาขายแถวบ้านเรามันก็จะแพงขึ้น บวกค่าน้ำมงน้ำมันขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะต้องอาศัยเปลือกหอยทะเลนะคะ ถึงจะทำได้ ต่อไป อันนี้เป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวที่ใช้หลอดดูดน้ำนะคะ ใช้หลอดดูดน้ำผสมกับลูกปัดนะคะ แล้วก็ใช้เชือกในการร้อย อืม เห็นไหม แต่ละอย่างที่ทำมาเมื่อกี้ใช้เชือกทั้งนั้นเลยนะคะ ใช้เชือกทั้งนั้นเลย ใช้เชือกร้อยด้านในนะคะ ร้อยค่อยๆร้อยอ่ะ แต่ว่าจะต้องมีการซื้อลูกปัด แล้วก็ซื้อหลอดสีสีมานะคะ ด้านซ้ายก็สวยเนาะ ด้านขวาก็จะเป็นเหมือนปลาตะเพียนหรือเปล่า อ่า ร้อยเสร็จก็สามารถห้อยหน้าบ้านได้นะคะ ห้อยหน้าบ้านได้ บ้านใครมีไหมคะแบบนี้ อันนี้คือทำเองได้นะคะ ทำเองได้ไม่ต้องซื้อเปลือกหอยถ้าเราไปเก็บที่ทะเลเรามาเจาะทำเองก็ได้นกก็ทำเองได้นะคะ ส่วนอันต่อไปอันนี้เราทำเองไม่ได้นะคะอันนี้เราต้องซื้อ อันนี้เป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหว แบบพลาสติก แบบพลาสติกแล้วก็มีการเย็บนะคะเย็บตัวการ์ตูนนะคะต้องใช้เครื่องจักร
คุณครูครับ
หรือใช้มือถ้า
ผมเคยดูในหนังนะอันนี้มันมีในเปครับ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องเลยครับมันเป็นโมบาย
ปีเด็กครับ
ใช่ครับมันเป็นของ
เปเด็กให้เด็กเล่นค่ะ
ใช่ค่ะมันเป็นของน้องเบบีถูกต้องค่ะ คุณครูกำลังเอามาให้ดูเปรียบเทียบนะคะความแตกต่างอันเนี้ยมนุษย์ทำเองไม่ได้ต้องใช้ เครื่องจักรใช้โรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลิตนะคะต้องผลิตเพราะว่ามันเป็นพลาสติกรูปร่างต่างๆเป็นตัวการ์ตูน
ผมอยากผมอยากเป็นเด็กอะผมจะได้เอามาโชว์คุณครู
โอ้ยไม่ไม่ต้องกลับไปเป็นเด็กแล้วลูกโตแล้วครับ อ่าเนาะอ่าโอเคเห็นไหมจบนะคะเพิ่มเติมนะคะมีออกข้อสอบเรื่องนี้นะคะ
โตได้นะ
ครับอ่ะมีออกข้อสอบนะคะคุณครูจะถามตรงๆเลยว่าประโยชน์ของงานทัศนศิลป์คืออะไรนะคะพูดง่ายๆคือประโยชน์ของศิลปะเนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วก็จะมีช้อยกขอคออ่ะนักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะประโยชน์ของงานทัศนศิลป์คือ ทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทำไมล่ะทำไมถึงทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะว่าคำว่าศิลปะนะคะคำว่าศิลปะมันคือทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการทำขนมอ่าการการวาดภาพการระบายสีการทำสิ่งประดิษฐ์ อะไรอีกทุกอย่างเลยนะคะการ นอกนอกจากการระบายสีการทากำแพงคือทุกอย่างนะคะการร้อยการแกะสลัก ทุกอย่างเป็นงานศิลปะนะคะ ใครที่ได้ทำนะคะใครที่ได้ทำ จะทำให้เป็นคนที่มีสติมีสมาธิมากขึ้นเพราะว่าได้อยู่กับตัวเองได้ฝึกทำนะคะแล้วก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่ใจเย็นอยู่ในสังคมได้เนาะ ก็จะเป็นคนไม่ใจร้อนนะคะคนที่แบบว่าฝึกศิลปะเยอะๆวาดภาพอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะก็จะทำให้เรามีความสุขด้วยอ่ะอันนี้มีออกข้อสอบจำไว้ให้ดีนะคะโอเค สำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ